โอ้มาแห้งเลย
ให้สี่งวดบ่อาจารย์
เพิ่นสิให้4งวด
สแลน ใส่บาตร พ่อเลยใส่ เบิ่งแล้วอย่าไป มันบ่แม่นแต่นี่มันหลายอันเนี่ย ให้ได้คนไล่ให้ตามบ่ อะไรอย่า ยางมากก็ตำเลยนะ
ตำเลยซื้อหมอหยังก่อนฮึ หมอสมชายแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ทุ่งนานะครับมาเพื่อจะ ลงเลขเชือกผูกคอนะครับมีผู้คนนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนำเชือกมาให้อาจารย์ล้ำได้ทำพิธีขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดๆนะครับเพราะว่าอาจารย์ล้ำลงเชือกผูกคอ ที่บอกว่าครั้งแรกทีไรออกทุกทีนะครับถือว่าอันนี้นะครับเดินทางมาเป็นงวดแรกครั้งแรกบอกว่าจะให้ทั้งหมด4งวดซ้อน4งวดติดนะครับไปเราเข้าไปหาอาจารย์ล้ำกันไปกันเลย ขอ3โตเด้อคุณสมชาย
เออ
เตรียมไม้ใหญ่ๆเอาบ่ล่ะ
ว่าเสียงแอดเป็นยังไงครับ แจ้งให้แอด
ไม้ไว้เคาะ
ทราบในเด้อท่านผู้ชมเลย สามโต
ชุ่มเสียงเป็นยังไงบ้างครับผม
ที่ บ่ขออย่างไรนะครับ
ขอจักโตครับ
สามโต
ขอ3โตตรงๆเลยบ่ บ่ที่
หนึ่งก็เหล็กไข่สองตัวล่างนะ
อ๋อครับครับ
ศรีราชาเสียงชัด
คือเขาเถอะ มาเร็วครับ โอ้ลมมาแล้วเบิ่ง ลมพัดแห้งคักเลยบ่เธอนี่
เนาะสมชายเอ้ย
สมชายเป็นจังไดเนาะขอโชคขอลาภนำเด้อขอ2โต3โตเด้อ โตเด้อสมชายเอ้ย ขอทั้ง3โต้ทั้ง2ครับ ขอทั้ง
หนึ่งเหล็กไข่ตัวล่างนะ
ครับ เลขท้ายรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่าง แล้วก็3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1เด้อสมชายเด้อ ชมชายชมชาย
ไปหยาดน้ำได้ไหม
นี่ยาน้ำเนี่ย
หยาดน้ำ
หยาดน้ำด้วย
หยาดน้ำให้เพิ่นได้กินนะครับ
ยังอยู่หลังผมไว้เนี่ย
อยู่หลัง
อยู่หลังเนี่ยเพิ่นสิล่ม
มาแห้งเลย
คือเขาคักแท้ โอ้ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
บ่เคยเห็นจังสีนะครับท่านผู้ชม
บ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อคือเขาแห้งแท้วะ เดี๋ยวๆผมย้ายมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อน
มีคนด้านหลังไว้เลยครับท่านผู้ชม
เพิ่นสิอยู่หลังไว้เลยบ่ โอ้คือคักแท้ สุดที่เอาบ่ได้อยู่เนาะเที่ยวนี้ได้อยู่หลังเนาะ
ได้อยู่เลยครับท่านผู้ชม
คนหนุ่มมันแข็งแรงดิ
แข็งแรงเนาะ
โอ้ ขอให้ปังๆเด้อ
มาแห้งนะครับท่านผู้ชม
โอ้ได้พักหลังไว้เลยตัวนี้
มาแล้วบอกอาจารย์
อย่างเดียวที่ผมหายแห้งว่ะ
หาย
หายแห้ง
ผมเสียแล้วมัน
อย่าหายเด้อสมชายเอ้ยอยากได้โชคได้ลาภนำนี่แหละ
พูด
มาดีๆแล้วล่ะ
ถูกจดใหม่ทั้งกลางเลยนะ
มีหยังสิบอกไปทางบ้านบ่
โน่
เรื่องกลางเลย
ถูกไหมข้างเลย
หยาดน้ำอีกหยาดน้ำอีก
อย่าน้ำอีก
หยาดน้ำอีกแน่หยาดน้ำให้เพิ่นอีกแน่
ข้อแห้งข้อแห้ง
พอแห้งอยากกินน้ำ
หยาดน้ำให้เพิ่นอีกแน่ครับ
เอาไงที่ยาวเลยจ้ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57
อืม พ่อละ
56 57
57 56 57
5 6 7
หืม
5 6 7
5 6 7
โอ้เพิ่นให้เร็วเนาะ
ครับ
5 6
ฮะ
แม่น
ยาน้ำอีกพ่อเนี่ย
อย่าน้ำพะเนี่ย
รูปหลังพ่อเนี่ยรูปหลัง
รูปหลัง
โอ้คือมาแห้งแท้
6 2
5 6 7 ฮะ
ฮะ
2 6 2
6
6 2
เลขก็เลี่ยงจัง สับเอาเด้อ
สับเอาด้วย
ครับครับ5 6 7แล้วก็62
น้ำอีกน้ำอีกน้ำอีกแห้งข้อแห้ง
พ่อห้าง
5 6 7 6 2ครับพี่น้อง พ่อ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  นับไปตัวใดเนี่ยพี่
ได้66 67
67
67
67
เอามันเข้ากัน
สี่งวดได้เพิ่นให้
ฮะ
สี่งวด
สิให้สี่งวด
ทำบุญไปพร้อมทำบุญให้พร้อม
ทำบุญให้พร้อมโอ้ให้แต่มันถึงอะนะ มันบ่ได้ยากดอก
เป็นยัง
มันบ่ยากเลยดิ
เป็นยังบุญ
สิให้สี่งวดเลย
เลี้ยงทำบุญทำทานไม่มีปัญหาหรอก
แรงเติมนะ
แห้งแห้ง
ครับบ่เคยเห็นครับ
สี่งวด บ้านก็ซื้อเกินให้พร้อม
ซื้อเกิดไม่พร้อม
อยากได้เกือบพร้อมห่วย
โอ้ยได้เลยนะ
เกือบ
คุณนำที่บอกว่า5556แต่แอดอยู่ที่6
เพิ่นอยากได้เกือบนำ
56 67นะ
567ก็62
ไม่ใช่ตัวที่ผม
ครับ
โอ้ลงหันบ่แห้งปันเลย
แห้งคักเลย
ต่ำตึงเลยล่ะ ดีบอกพ่อใหญ่อยู่หลังเลยไม่ต้องถึงไหลเลย
ลุงสุรินทร์เด้อเท่าไหร่
ผมว่า67ครับ
67
หยุดที่67
แม่น
66 65 66 67
67
67
หยุดที่67เนาะ
หยุดที่67 นะตรงกันเลยนี่ครับให้
ตรงกันเลย
567
กัน
567ตรงกันเป๊ะ
576
ฮะ
576ตรงๆเลย
ให้มา
ครับเอา
ให้กลับบ่เป็นหยังกลับได้
เพิ่นให้ตอนแรกว่า567ได้
หาหกเกณฑ์นั่นแหละ
ตอนเราให้567
แต่ก็เดี๋ยวสิหาว่าแอดทั้ง3ช่อง4ช่องบ่บอกอีกเนาะว่าระวัง6นะครับ ระวัง6
ระวังหก
กันไว้เล็กน้อยหนึงย่าน6เป็นเก้า
น้ำอีก
แม่น
อย่าลบเป็นเก้า
ครับ
แม่น
กันนิดนึง
กันนิดนึง
โอ้หิวแต่น้ำเนาะ
นะครับ นามสกุลอีหยังเนาะเขาบอกได้บ่
น้ำอย่างเดียวเลยโอ้โห
น้ำคุณหยังก็
ภูผานะ
คุณสมชายภูผานาเพิ่นว่า
ผานา
สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เพิ่น
ครับเพิ่นอยากได้เกือบเด้อ
อยากได้เกิบบ่
ครับ
แถวบ้านผมเอิ้นว่าเกิบ
เกือบ
ทั้งอื่นนี่เพิ่นว่า
บ้านไหนเขา
รองเท้า
บอกเกิบ
บ้านคุณกับว่าเกือบคือกัน
แม่นบ่
ก็บ้านว่ารองเท้า
รองเท้า
แอดตีได้56 57นั่นแม่นว่าคุณโมจิว่าเด้
56
57
ผมมันขึ้นจะเลี้ยงทั้งสองงวดเหรอ
5 6 5 7
เลขเลี่ยงเลยเลี่ยงงามเลยแท้เด้นี่
งวดก่อนก็เลี้ยงเด้
5 7
5 6
สับกันเด้
มันสับซื่อๆได้เหรอ
อืม
5 6 7
คุณดา
ด้านนี้มันที่6
คุณดาราบอกนับตาม
6 5 7
หืม
6 5 7ตรงๆเลยทับกันตรงนี้เลย
ก็ไม่เป็นไร
พี่ท่านผู้ชมซับเอาเนาะ
บ่เป็นหยัง
นะ
มันเป็นยังตอนนั้นเลข
สมชายเอ้ย
ได้สามตัวแล้วบ่เป็นหยัง
กลับได้เอาก็ได้หรอก
ซับเอาเด้อนะครับท่านผู้ชมแต่ให้ระวังอีกตัวหนึ่งนอกจากสิตัดแล้วก็คือ6กับ9
ครับครับ
แอดเฮ็ดให้งงบ่ตอนนี้
เป็นไปไม่ได้
มาที่คือบอกเขียนเลขนับ
เลข
อย่า
เออลืมเลขนับ
ตัวใด
เลขนับได้55 56 57
เขียนใส่กัน
เขียนใส่
เขียนเลขนับเนี่ยหา
บ่ เอาสามตัวเลยเนาะ
อืม
เลขนับนี่ได้
เลขเท่าไหร่
6 7นะ
55แม่นบ่เอา
โอ้ตัวนี้เขาต่อหัวให้บ่นี่ให้จะได้นี่
แม่นแม่น
567นั่นถือกันแล้วนะเพิ่นบอกที่แรกกัน
567
เออนับเป็น67
เพิ่นให้เอา56 57
เออแล้วแต่ถ้าจะหาเอาดอกตรงนั้นนะ
เออเอาจังสี่พ่อสองตัว
เราก็เขียนถือใจเลยป่ะ
เขียนถือใจคักบ่ตัวนี้
โลกล็อกเลยว่ะ
อืม
ลงล็อกเลยเนาะ
คือมือแม่น
อาจารย์บอกนะครับ567
อืม
แล้วก็สองตัวนี่62
ครับ
สองตัวนี่มันอาจจะมาบนมาลางก็ได้เด้
แต่ว่าศูนย์แห้งว่าอยากปากของเปล่าไป
ครับ เฮ้อเพิ่นว่าจังไดก่อ
บ่อยากปาก
คนมันบ่ค่อยเว้าค่อยปากนั่นปานใดแหละ
บ่คนนี่บ่ใครเว้า
เออคนบ่ค่อยปากค่อยเว้านำปานใด
อืม
ได้ยินเสียงถามอยู่แต่ว่าบ่ค่อยปากค่อยบอก
ครับ
มีแต่ข้อแห้งอย่างเดียว
โอ้ข้อแห้ง
กินแต่น้ำ
ครับ
บ่เกือบบ่ว่า
น้ำขวดหนึ่งหมดเลยให้เรากินหน่อยผลมาก
เออบ่ต้องคิดมากหรอกละบ่ต้องคิดไปมากไปนั้น
เอาตัวนี้เลยตรงๆเลยเนาะ
เออขอแต่ให้มันได้
หลายกว่านี้ได้กินหลาย
เดี๋ยวซูมมันก่อนอ่ะขอซูมเนี่ย
ครับเฮ็ดถือแล้วครับบ่ที่เฮ็ดถือแล้ว
ซูมแล้วเนาะซูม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 
ตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็คือ567
567
อาจารย์บอกให้สลับนะครับตำแหน่งแน่
ครับ
นะครับแต่ว่าแอดก็เป็นห่วง
อืม
6กับเก่านี่แหละ1กับ7นี่บ่ปานใด
อืม
นะครับ แต่ว่าก็ต้องเอาไว้แน่นะครับ
หาแล้วก็
57อาจจะ
62นำเนาะ
ไปสั่นแม่นบ่บ่าว
62นำ
เลข2ตัวนี่62เลขนับครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ